ต้องบอกว่ายกนิ้วให้เลยนะคะ เด็กอายุ สิบห้า ปีคิด QR Code ติดเสื้อผู้ป่วยอัลไซเมอร์ ต่อยอด wristband หายไม่ห่วงพาคนหายกลับบ้านค่ะ เด็กอายุ สิบห้า ปีต้องบอกว่าไอเดียสุดเจ๋งจริง ๆ เลยนะคะ ซึ่งก็ได้คิด QR Code ข้อมูลติดต่อญาติ รีดติดเสื้อผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ต่อยอด wristband หายไม่ห่วง ซึ่งทางมูลนิธิกระจกเงาก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวนี้นะคะ โดยน้องคนนี้ชื่อน้องกวินค่ะอายุ สิบห้า ปีไอเดียสุดเจ๋งจริง ๆ ต่อยอด wristband หายไม่ห่วง ที่ให้ผู้ป่วยคนที่หลงลืมสวมใส่ wristband เมื่อพลัดหลง พลเมืองดีหรือว่าคนที่ช่วยเหลือก็จะได้ติดต่อญาติได้โดยง่ายนะคะ จึงต่อยอดสร้างป้าย QR Code สำหรับการติดเสื้อผู้ป่วยแทนค่ะ ซึ่งน้องกวินอายุ สิบห้า ปีคนนี้นะคะหวังว่าคนในสังคมจะไม่นิ่งเฉยเมื่อพบผู้สูงอายุที่มีลักษณะเดินพลัดหลง และสังเกตที่ wristband หรือป้ายที่เสื้อผ้าว่ามีสัญลักษณ์ QR Code หรือไม่ เพราะทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการพาคนหายกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ ไอเดียเจ๋งขนาดนี้นะคะ ต้องบอกว่านี่แหละอนาคตของชาติค่ะ